เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Toyota วีออส นะครับ วีออส ตัว S ท็อปสุดเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ ราคาสุดคุ้มครับ 56,900 บาทนั่นเอง ตัวท็อปใหม่ดิจิตอลนะครับ พร้อมไปใช้ต่อได้เลย ภายนอกสีสันยังเงางาม เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก มีสเกิร์ตล่างรอบคันครับ พร้อมสปอยเลอร์หลังให้ด้วย ตัว S Top นะครับ 1.5 สีสันยังสวยครับ ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ราคาหลักหมื่นครับ ราคามอไซค์ 56,900 บาท ขับเที่ยวข้ามภาคข้ามจังหวัดได้เลยครับ แม็กยังสวยครับ ยางยังดอกหนา กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ พวงมาลัย power ขับง่าย เล่มครบนะครับ ภาษีกันยา 67 ครับ ภาษีกันยา 67 ก็สามารถไปต่อกันได้ปกติครับ 58,900 บาท ราคาสามารถต่อรองได้ด้วย สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ภายในยังสวยครับ เบาะผ้าไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเดิมๆโรงงาน ของเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ